ทางที่จะไปปราสาทพระวิหาร ปรากฏว่าพอถึงที่ชาวบ้านภูมิสลอมีชาวบ้านประมาณสองร้อยคนนำโดยนายบุญมีบัวต้นนายกอบต เสาธงชัยกลุ่มของนายธีระไตรสรณกุลสสศรีษะเกษพรรคพลังประชาชนนะ ได้นำชาวบ้านปิดล้อมพร้อมทั้งตั้งเต็นท์กลางถนนไม่ให้ผู้ใดผ่านขึ้นไปยังบนอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ยกเว้นรถตำรวจและทหารนี่แหละครับฝีมือของพวกเขา เขาไม่ให้เราไปด้วยการทำแบบนี้ครับขว้างเข้ามาแล้วก็เอาประชาชนของพวกเขาเหล่านั้นขว้างทั้งไม้ทั้งก้อนหินใส่ฝูงประชาชนซึ่งมีทั้งผู้หญิงคนแก่นะฮะ ครับพี่น้องครับทันที ทันทีที่กลุ่มพันธมิตรได้เคลื่อนขบวนมาถึงบริเวณที่ดังกล่าวได้เกิดกระทบกันเล็กน้อย เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนเฉยเห็นไหมครับพี่น้อง ปรากฏว่า ตรงนั้นผ่านไปได้ต่อมาพันธมิตรได้เคลื่อนขบวนเดินเท้า เพื่อจะขึ้นไปยังอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอีกครั้ง โดยกลุ่มชาวบ้านได้ตั้งแถวรอสกัดกั้นอยู่บริเวณทางโค้งบ้านโนนขาขาดเช่นเดิม ตำรวจได้เชิญแกนนำทั้งสองร่วมกันเจรจา ต่อมาตอนห้าโมงสิบห้าคุณวีระสมความคิดได้ขึ้นบนหลังคารถบรรทุกหกล้อติดเครื่องขยายเสียงแจ้งให้กลุ่มพันธมิตรทุกคนที่มาเยอะมากหลายพันคนว่าการเจรจากับชาวบ้านให้ตัวแทนกลุ่มพันธมิตรเข้าได้เพียงห้าสิบคนเท่านั้นครับพี่น้อง ทำให้พี่น้องประชาชนของพันธมิตรไม่พอใจและโห่ร้องขึ้น หลังจากนั้นปรากฏว่ากลุ่มชาวบ้านดังที่ปรากฏเป็นภาพนี้ได้ขว้างไม้และขวดเหล้าเข้าไปยังกลุ่มของพันธมิตรที่รวมกลุ่มหลายพันคนโดยมีตำรวจอยู่ตรงกลางทำให้กลุ่มพันธมิตรได้รับบาดเจ็บเลือดอาบและเกิดการปะทะกันขึ้นนะครับผู้หญิงก็ได้รับการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน รายงานข่าวว่าชาวบ้านกลุ่มจัดตั้งของนักการเมืองจะมีอาการคล้ายกับคนเมาสุราได้ใช้ไม้เข้าไล่ตีกับกลุ่มพันธมิตรจึงได้เกิดการใช้ไม้เข้ามาตีนะครับซึ่งปรากฏว่าได้รับการบาดได้รับความบาดเจ็บ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้แยกย้ายออกจากกัน และในที่สุด ภาพที่ปรากฏนี่แหละครับพี่น้องเป็นหลักฐาน ว่ากลุ่มพวกเขาการขัดขวางไม่เราขึ้นในผืนแผ่นดินไทยของคนในชาติ เขาได้ขัดขวางด้วยวิธีที่ป่าเถื่อนทั้งทั้งที่เป็นดินแดนของไทย ในขณะที่ชนชาวกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของไทยคนเหล่านี้เขาอยู่เฉยๆครับพี่น้องและเขารังแกคนไทยด้วยกันเองครับพี่น้อง พี่น้องที่เคารพครับ
ครับ
และภาพที่เราไม่ได้เห็น ซึ่งสุดท้ายพวกเราก็ฝ่าด่านไปได้ขึ้นประกาศชัยชนะที่นั่นครับพี่น้อง
พี่น้องครับครับ
ใน ในฐานะที่ คุณวีระหมดเสียง นะครับหลังจากทั้งวันต้องพูดปราศัยเกือบตลอดแล้วก็ไม่สามารถที่จะฝ่าไปได้ง่ายๆมีประชาชนผู้บริสุทธิ์ ได้รับบาดเจ็บอย่างน่าสงสารที่สุดนะครับ พวกเราขึ้นไปถึงที่นั่นแล้วถามว่าทำอะไรบ้าง ผมอยากจะเรียนว่าพวกเราไปให้กำลังใจทหารเอาน้ำเอาอาหารและให้กำลังใจทหารหารที่อยู่ที่นั่นครับ นอกจากนี้ เราได้อ่านคำประกาศนะครับผมขออ่านเพื่อให้เป็นเกียรติกับคนเหล่านั้นที่เขาฝ่าฟันไปถึงจุดนั้นสั้นๆไม่เยอะครับพี่น้องครับ